พฤติกรรมเขาเพาะดูสัฉะนั้นถ้าเบ่งว่าพฤติกรรมของคนหกกลุ่มเนี่ยเป็นจางไหนเนาะกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยผู้บริโภคเขาจะพบล้ายไปรรมศาสตร์อยู่แล้วพอพวกนี้นี่ผู้ซื้อบ่มีทางรวยผู้รวยคือคนเฮ็ดธุรกิจทุกท่านเออในวงการด้ก็ตามผู้ซื้อบ่มีทงผู้บริโภคผู้สะผู้เสพบ,บ่มีทางรวยส่วนผู้สัง่งผู้ขายรวยจำเด้เกมเหมือนกันเกมเนี่เหนเ็นเต็มหนา้าโทรศัพท์มือถือบอก ผู้ลินเกมบ่อรวยมีแต่ถูกจำบัดผู้ผลิตเกมมิคนลินรวยผู้เสพหนังเบิงหนังเบิงซีรีส์เบิงเน็ตฟลิกเบิงเขาห้องหนังดูๆบ่อรวยมีแต่เสียเงินคนรวยคือผู้สางหนังผู้โปรดิวเซอร์ผู้สางหนังจะาของบริษัทหนังรวยเฮ้ยจำไไเด้อจำเลยว่าเงินไม่ไปหาผู้ไหนหาผู้สางหาผู้ผลิตเงินบริแรนมาหาผู้เสพผู้สื้อ เนาะเออบัดน,นี้ผู้ได้ก็ตามที่ยึดติดแบบนี้ทุกท่านบื่อมีทางหลวงมีแตจ่าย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 ฉะนั้นเขาถาเขาไปเจอผู้บริโภคมักใส่เงินหมักสื้อเขามีนาที่เหตุยังมีนาที่ขายของขายของเชี่ยขายแต่สิผพ้นเปอร์เนต์เามื่ม่คข้าาเกงใจเขาบบใส่เงินเขาเขาบาใส่เงินสื่อคองนำเข้าหมือนี้เขาก็เอาเงินที่เขามีเงินเดือนบองเงินขายแห้งงานขายยังเหล่าจะเข้าดอกเขาก็ไปซื้ออยู่ตลาด เขาไปสื่อบนไอทีสามารถที่จะนมหน้าเขาหรือกปให้เขาควักกระเป๋าได้เขาก็จ่ายบนเนีเขาปวดใจเหรอั้นคนที่ฉลาดบ่ต้องไปบอกให้คนอื่นพิจัยอย่างนี้นมิเต็ยดเยอะก็ตามให้เงินมาขากระเป๋าเฮาฐานะเรื่องนี้เฮ็ดรลดทันน,ทนี่คือความฐานะของคนรวยคนรวยคือคนที่สามรารถควักเงินจากกระเป๋าของคนอื่นมาใส่กระเป๋าของตัวเองแบบผิดแบบแบบถือกฎหมายไหน,นส่วนคนที่ทุกข์ยากทุกข์จน คือคนที่เก่งเรื่องควักเงินจากกระเป๋าของเจ้าของไปใส่กระเป๋าคนอื่นก็ใา่ปะมันตรงกรันขามกันเคยนี่เองฉะนั้นวิที่ที่จะควักเงินยิบเงินจากกระเป๋าคนอื่นมาใส่กระเป๋าของเจ้าของแบบสีกุ้ไม่เห็นจะได้มีแต่กระบวนการเดียวคือกระบวนการขา่าขายทุกทา่านกระบวนการข่าขายผู้ใดสามารถทิศสาบได้สิ่งนี้ให้เกิดประโยชน์ผู้นี้จะรวยแบบบปจบตัวน,นี้สําคัญนะท่านตัวน,นี้สําคัญเด้อสาคัญตัวนี้เนาะ สบายดีมาลีสบายดีมาลีโอเคจากเมืองสารวัตรแข้งสารวัตรเหรออ่าจ,าจาัดไปจัดไปเด้ออ่าที่เขาบอกกันต่อถูกานเนาะเบื้องคนออกบอกคนใด้ใส่คนให้เป็นใส่คนให้เป็นไหมก็ว่าใส่ควมแตกต่างของคนในสังคมเนี่ยให้เป็นเขาแตกต่างกันเ็คือมีหกกลุ่มนี่แหละผู้หนึ่งเป็นผู้บริโภคผู้หนึ่งเป็นกลุ่มขายเป็นนักธุรกิจมาขายเอากํารกไรขายส่งกาไรขายหน่อยนี่มันล้ายอยู่แล้วท่าน นักธุรกิจเขาเป็นซิวเลี่้วและกลุ่มที่สามเป็นกลุ่มสางเครือข่ายสางสาขาสางขงงยายอค์กรอพวกนี้ก็ต้องมีทักษะในการนมหนาวคนในการเปิดใจคนในการจูงใจคนไหนมันก็ต้องแตกต่างกันกลุ่มที่สี่เป็นกลุ่มผูนำ้ำผูนาเป็นผููสมัครวรวมคนไหนมีบาลมีเพียงพ่อที่เอิญมาล่มเอิญมาประสุมกับเออมาตามเป่ากับล่มก็ไดเลยและกลุ่มที่หา กลุ่มวิทยากรเป็นกลุ่มที่มีทักษะในการสื่อสารสมัติสื่อสารกับคนหาคน1ิคนเศคนส,สามิคนลอยคนและเกิดการสื่อขายใดเชี่ยาการขายเกิดขึ้นเกิดระกลุ่มวิทยากรบุคเมนกลุ่มบ่อเป็นบ่าเก่งบุคเมนเนเนาะและกลุ่มที่หัมษนกลุ่มผู้บริหารกลุ่มผูม้บริหารนี่ก็คือผู้ที่มกขับเคลื่อนองค์กรด้วยระบบมาขายระบบนี่ทำงานแทนเฮาแล้วเฮาเพียงแต่ดูแลร,ระบบระบบทำงานเฮากับมีเงินแบบแพชชิ่นเป็นคำฉะนั้น มีทุกกลุ่มเท่านั้นอยู่ในสังคมเนาะฉะนั้นเขาบว่าเบอวันี้แต่ละกลุ่มนี่นิสัยแตกต่างก,กันจะไหนเนาะมักกันจะไหนกลุ่มผู้บริโภคนี่สังเกติยังไงกลุ่มผู้บริโภคนี่เขาจะมักสื่อมักใส่เงินเห็นนังพันตาบ่อยอยากได้อยากได้อยากได้กลุ่มนี้เป็นผู้บริโภคมีเงินทาเลก็เบิดมีเงินเทาเลกูบบกบบพวกนี้แม่นในกลุ่มของคนทุกจนเนาะขั้นบมีแรงที่มากของเงินในี่คนทุกเสถียรพน้นมีเงินหายสบายใจเบิดนี้ทุกแน่นอนก็จะว่าุ่มนี้นี่เนาะเออเคลื่อนมากลุ่มผู้บริโภค แต่คนผู้บริโภคในเฮติหนักขาดายรวยพอถาวามีเขาเข้าซื้ขายของให้ไผ่ฉะนั้นให้เข้าใจได้นะตัวให้เข้าใจนะต้องมีกลุ่มผู้บริโภคที่มักซื้อของนามักเอาของอยางเดียวกับเพาะใส่ของแต่ก็ะเรี่ยวบ่ต้องว่าอย่างอื่นว่าย่างอื่นเขาไม่ซื้อสั่เลยนะเพราะว่ามันบริโดนใจเขาดิคอยต้องการซื้อคอยเป็นผู้บริโภคคอยต้องการซื้อคอยต้องการใจเงินนะเจ้าขาเจ้ามีความสามารถเบากับข่อยนมเน่าข่อยจูงใจข่อยให้ข่อยใจเงินได้ข่อยใจบัตกนี่ แค่นี้เองคับไม่บอาเรื่องอื่นจะมาสมัครน้ำข่อยตีจะมาขายตีจะมาซวนคนตีจะมารวมคนตีบบสื่อซ้ำาบเอาซ้ำไม่บอกฉะนั้นท่านต้องแยกคนนี่ออกว่ากลุ่มแต่ละกลุ่มอะไรคือกันนาอกลุ่มนี่คือบอกถึงกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มของผู้บริโภคและกลุ่มที่สองมันกลุ่มของนักธุรกิจนักธุรกิจนี่คือกลุ่มที่มีเงินทุกอ่ากลุ่มที่มีเงื่อนกลุ่มมักขามักขายกลุ่มนี้นะช่วนี้เข้ามัก ขายทรงมักขายน้อยมักได้กาไรอันไดขายได้ดีข่อยเอาอันใดจับเป็นเงินข่อยเอาบดแต่ข่อยมักแตเรียกว่ามีลลกคขาแต่ข่อยขายของก็จบได้ใช่ข่อยไปส่วนคนไปสางก็ข่อยขี้ข้านเว่าข่อยจะเอามาขายแต่ก็จบนี่นะข่อยก็ไดของข่อยนะกระเพ่ะนะ่มีให้ข่อยแบบนี้่แล้วกระพ่อนี่นะคันขายไปแล้วมันมีโปรให้เที่ยวก็ดีเออคันมีโปรซื้อของแถมของแห่งสุดยอดข่อยกำไรเพิ่มเขาต้องการเครดิตจริงๆทาน แต่ว่าตัวเฮาไปขาดบางน้ําเขาอย่าหายเขาได้ดังใจเฮานี่พอมันบ่ได้ดังใจเฮาก็ท้อไอ้ท้อแล้วก็มิดและมิดิรีแล้วก็ไปโทษคนอื่นที่ข่อยบ่ได้ขับเคลื่อนนี่เพราะว่าเขาเขามันมีแต่คนซื้อนะจารย์เขาเขามีแต่ขายจะซื้อแล้วก็เท่าน,นั้นน้ำบริเวณเฉียดยางแล้วก็จะคลองเงินถือที่จริงเงินเจ้าเงินปึกเจ้าบริษัทสลัดถเจ้าจบริษัทสลัดเลยเจ้าบริจรักสำบัด กุมคนเลยกุมค้นประเภทไใดเป็นแวใดเจ้ามิได้อยากดีบังคาบเขาให้เป็นอย่างเขาคึ้ซึ่งแบบนี้พิษตัวฉันบ่เมียน